โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับรายการ AK Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หน้าตาคุ้นๆแล้วใช่ไหม นี่ ขนมกระดาษนะครับ แล้วก็ เออเราจะมารีวิวเนี่ย ก็มันต้องรีวิวหลายๆรสใช่ไหมแต่มันแป้งหลายนะครับ แป้ง โอ้มันแพงโคตรๆเลยแหละ ตั้งสี่สิบห้าบาท เออ บางคนอาจจะว่าไม่แพงเนาะใช่มันเขาคนรวยนะครับ เรานี่มันจนจนนะมันมันแป้งขนาดนะ <laughs> มัน อืม บอกไม่ถูกนะครับ ถึงขั้นพูดภาษาเหนือ ภาษาเหนือ อะไรไม่รู้แหละเออก็ก่อนอื่นก็ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ แกะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแป๊บนึง เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แกะ ก็ที่ห่างหายกันไปนานก็เพราะว่า ขี้เกียจกับการบ้านเยอะนี่แหละสองอย่าง เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ก็คือจะอัพคลิป คือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะอัพเป็นหนึ่งคลิปนะครับ ก็คืออาทิตย์นี้ก็อัพไปแล้ว ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะมาอัพอีกหนึ่งคลิปครับ ก็คือเอาเป็นอาทิตย์ละคลิปละกันครับนะ ไม่เอาอัพเสาร์อาทิตย์ละนะครับ ก็มาอย่าเสียเวลาเลย ผมก็อยู่ในห้องแม่ผมนะครับ ก็ดูเอาไว้เป็นขวัญตา และไม่รู้แหละ มาแกะ ไม่ค่อยได้อัดคลิปนาน รู้สึกเขินๆกล้องนิดนึง ไม่รู้ดินะครับ ไป เดี๋ยวผมจะโชว์มายากลให้ดู โอเคนี่นะครับ ก็คือมายากลของผมก็คือ ขนมกระดาษแกะเองได้ โอ้ยพูดเล่นพูดเล่น แค่ตัดคลิปเฉยๆนะครับ ก็ เออหน้าตามันก็จะเป็นแบบ เหมือนซิลิโคน เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเหมือนพลาสติก มันเหมือน ได้กลิ่นนิดๆนะ ก็ลืมบอกมันเป็นรสพีชนะครับนี่ เคก็กลิ่นแปลกๆนิดๆนะ อืม มันเหมือนโฟมแข็งๆนะครับ โฟมที่เอาไว้ทำงานนะครับ ก็ลองชิมกันเลย อืม อืมทานเข้าไปแล้วก็มันหอมนะ แต่มันจืด จืดนิดนึง ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มัน เพื่อนผมบอกว่า เออ ไอ้นี่เนี่ยมัน มันอะไรนะ มันเป็นรสแอปเปิลเขียวนะครับ กินแล้วปวดหัวอะไรไม่รู้แหละ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวทีละอันทีละอันเนาะ เพราะว่าเงินไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็ให้พี่เลี้ยงนะเนี่ย เออ อืมรสชาติมันก็เคี้ยวไปมันเหมือนแดกกระดาษนะ โอ้ ดูแบบนี้มันแข็งๆอ่ะนะครับ แต่เคี้ยวไปมันเหมือน กินกระดาษจริงๆด้วย ผมก็ไม่เคยกินกระดาษครับแต่ เคย แข่งกับเพื่อนอ่ะเอาเข้าไปอมในปาก นะพอคายออกมาก็รู้สึกแบบนี้เลย อืม กินไปก็อร่อยนะอืมพ่อคือครับ มันก็อร่อยนะ เปื่อยง่ายด้วยนะครับ ก็ เนี่ย คือ ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังตอนผมไปซื้อนะ ซื้อตะกี้นี่เอง ผมไปซื้อแล้วก็ มีพี่ที่เช็คอินใช่ไหมอืมเขาบอกว่า ไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอ เนื่องจากผมอยู่ลำพูนไงแล้วก็มีคนซื้อเยอะนะ แล้วก็ขนมกระดาษก็ยิ่งมาบ่อยด้วยพี่นั้นก็บอกไอ้นี่มาอีกแล้วเหรอเออนะครับ นะไม่รู้แหละสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะครับรีบรีบรีบไปอยู่กับพี่แล้วก็ทำการบ้านด้วยนะครับ ยังไม่ได้ทำเลย เจ็ดโมงครึ่งละนะครับ บ๊ายบาย อืม แล้วก็หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับสำหรับใครยังไม่รู้นะฮะ บ๊ายบายไปจริงๆละ